เราจะต้องมาเข้าใจบทบาทของกกพก่อนเนาะ เพราะว่าในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านพลังงานของประเทศเนี่ยนะครับ มันเป็นมันมีสามเสาหลัก นะครับที่ balance กันอยู่ก็คือฝ่ายนโยบาย นะครับ ฝ่ายกำกับ แล้วก็ผู้เล่นที่เป็นผู้ประกอบการที่รับใบอนุญาตนะครับ เมื่อทางฝ่ายนโยบายนะครับ คิดว่าประเทศชาติจะเดินไปทางไหน เช่นในยุคปัจจุบันนะก็จะพยายามแสวงหาพลังงานที่มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยเพื่อไม่ให้กระทบกับชีวิตประจำวันของพวกเรา นะครับเขาก็กำหนดลงมาว่าเขาจะต้องการที่จะหาพลังงานสะอาดเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่ ประเทศชาติควรจะมุ่งไปในทิศทางไหน นะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมาส่งต่อให้ทางด้านกกพ เป็นคนที่ ออกระเบียบทำการจัดหาดำเนินการนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านพลังงานสะอาดที่เข้ามาเนี่ย นะครับ มันไม่ได้มาตลอดเวลา เพราะว่า เพราะว่าประเทศเราเองเนี่ยพลังงานสะอาดเนี่ยนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยเราก็ได้มาจากดวงอาทิตย์แสงอาทิตย์นะ พลังงานโซลาร์เซลล์ พลังงานลม ลมก็ไม่ค่อยมีหรอกประเทศไทย แล้วแสงอาทิตย์เราเองเนี่ยสู้ตะวันออกกลางไม่ได้เพราะแกนโลกมันเอียง นะครับ และประเทศไทยมัน humid นะครับ มันมีความชื้นเยอะ การผลิตก็ไม่ไม่ค่อยดีนะครับ แต่ประเด็นสำคัญก็คือกลางคืนมันไม่มี จะทำยังไงเพื่อที่จะเสริม เพื่อที่จะจะส่งให้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย พยายาม balance ด้วยพลังงานที่มีอยู่ สร้างกฎเกณฑ์ สร้างระเบียบกฎเกณฑ์นะครับ โครงการในช่วงเมื่อปีที่แล้วปีนี้ นี่นะครับ สิ่งสำคัญก็คือการเปิด Third Party Access สร้างกฎระเบียบนะครับ เพื่อที่จะ ให้ คนที่ต้องการใช้มาสามารถที่จะใช้โครงสร้างหลักได้ นะครับ ดูดูทั้งวิธีการ ดูทั้งผลกระทบ และดูทั้งราคา นะครับ ที่ต้องให้มันเหมาะสมนะ นะครับ Direct พี พี เอ อ่านะครับ ผลิตไฟฟ้ามาแล้วก็ส่งให้ ส่งให้ผู้ใช้ ส่งให้โหลดนะครับนะฮะ นะครับ ที่อยู่ห่างไกลกันก็ต้องผ่านโครงสร้างพื้นฐานตรงนี้นะครับ จะมีกฎระเบียบการใช้ยังไงที่จะไม่ให้กระทบกับพี่น้องประชาชนนะครับ ไม่กระทบกับสาธารณะนะครับ มันควรจะมีราคาเท่าไหร่ นะครับ จะจองจะใช้กันอย่างไร นะครับ ก็ก๊าซธรรมชาติก็เหมือนกันนะครับ ก๊าซธรรมชาติก็ตอนนี้นะครับ ไม่ได้มีปตท.แต่เพียงผู้เดียวแล้วที่นำเข้าก๊าซธรรมชาตินะครับ ที่ส่งก๊าซธรรมชาติ ตอนนี้มีผู้เล่นถึงหกราย นะครับ ที่เข้ามาใช้ท่อส่งก๊าซนะครับ ที่จะที่จะเอานำก๊าซเข้ามาจากต่างประเทศนะครับ ที่ไปประมูลกันเข้ามานะครับ ด้วยราคาถูกนะครับ แล้วก็มาส่งผ่านท่อระบบกลางนะครับ ที่เป็นที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศนะ แล้วก็ส่งไปให้ทางผู้ใช้นะครับ ก็อันนี้เนี่ยเราเราก็กำลังดำเนินการนะครับ เพราะว่าเราคำนึงถึงในเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงในระบบพลังงาน นะครับ คุณภาพการให้บริการ แล้วก็ราคาต้องสมเหตุสมผล คือตอนนี้ความท้าทายมันเป็นความท้าทายองค์รวมของประเทศเนาะในเรื่องเนื่องจากว่าถ้าเรามีการทำงานที่ต้องประสานการงานหลายปาร์ตี้นะครับ การส่งผ่านข้อมูล การส่งถ่ายข้อมูลเนี่ย ตอนนี้มันยังมีตะเข็บอยู่ มันยังไม่เป็น seamless นะครับ เพราะว่าระบบระบบ ข้อมูลของประเทศไทยเนี่ย นะครับ มันยังมีข้อข้อจำกัดอยู่ค่อนข้างเยอะ เอกชนเนี่ยผมเข้าใจว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ มันจะเป็นพวกโรงไฟฟ้า ที่ขนาดไม่ใหญ่โตนักนะครับ เป็นขนาดเล็กๆที่ ที่ประชาชนที่ผู้ประกอบการขนาดเล็กที่มีเงินทุนไม่เยอะเนี่ยสามารถที่จะผลิตแล้วก็ขายได้ เพราะนั้นเองมันจะเป็นโรงไฟฟ้าเล็กๆกระจายอยู่ทั่วไปทั่วประเทศ นะครับนะฮะมีเป็นมีเป็นพันโรงมีเป็นหมื่นโรงนะครับนะฮะพวกนี้ถ้ามีเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีความมั่นคงในระบบพลังงาน ถ้ามันเป็นหลายหลายโรงอย่างเงี้ยนะครับ มันก็มีลักษณะการแข่งขัน นะครับ การแข่งขัน ก็ทำให้ประชาชน นะครับไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับนะฮะก็ซื้อราคาที่แข่งขันได้ ผมคิดว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้านะครับ สิ่งที่เราอยากเห็นนะครับ ก็อยากจะเห็นว่าประชาชนคนไทยเนี่ยได้ใช้พลังงานที่โลกเขาต้องการ นะครับ ที่โลกเขาต้องการ เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นพลังงานที่ไม่สร้างมลภาวะ ไม่สร้างที่จะผลกระทบกับสังคม ไม่สร้างผลกระทบกับพี่น้องประชาชน ไม่สร้างผลกระทบกับ การอยู่อาศัยนะครับนะฮะ ก็ ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นหลักนะครับ ได้ใช้อย่างมั่นคง นะครับ อยากจะใช้เวลาไหนก็ได้ใช้ว่างั้นเถอะ นะครับ